ปิดหมดเลยไม่รู้จะไปไหนดีอยู่กับที่แล้วกัน เหลือตัวเลือกกูหน่อยก็ดีฮะ นี่อะไรดีวะ
อืม โดยพลังแห่งชุดแดงแรง3 เท่า
โอ้โห กูเลยอยากชอบเลย มา
คน
เล่นแกเอง
คนชื่อประสิทธิ์ด้วยนะ
ด้วยเกียรติของคุณซุ่มยิงและสัญญาว่ามันก่อนจะตายหมด
<laughs> เรา
ใช่
ช่วยได้เยอะเลยมังกรยอด เอ้ย มังกรดูไอ้คนชื่อโอเยอ่ะ
โอ้ยเฮียอะไรวะไอสัตว์
เออดูโปรไฟล์มันสิคุณนะ เราเนี่ย
โอ้ย เชื่อโลกใบนี้ไว้
Need to use your drone to locate a bomb.
ชั้นสองปะ
ชั้นหนึ่งวะ ไม่ชั้นสองชั้นสอง
เสียงมันชั้นสองอะ
Your drone has found a bomb.
ฟอสวางแถบฟอสวางแถบ เนี่ยตรงเนี้ยใครจะโดดเข้าระวังด้วย
10 seconds to insertion. 5 seconds to insertion. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
เคลียร์กับดักก่อนดีกว่า กล้องไม่ยิงกันเลย
มุมยิงมันหายไปไหนหมดวะ มัน nerf patch nerf ด่านไปเนี่ย
หึ
โอ้โหมี damage ด้วย ไม่นะประสิทธิ์
เฮ้ยหลังเข้าปะ
Op 4 last operator standing.
ไฟนี่โล่งไฟนี่โล่ง
อ๋อทำไมไม่เข้าสักทีวะ จะโดดเข้าก็ไม่เข้าสักทีแม่มึง อยู่ข้างใน
Defuser is active, protected at all costs.
สวย
ปุ๊บโดดโดด
ติดแง่งใช่ไหม
มีแง่ง
มันอยู่ตรงห้องน้ำอะครับห้องนอน
ห้องนอนห้องนอนห้องนอน
เนี่ย
รอได้ฮะรอได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สวยเพื่อน
นั่นแหละ
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
<laughs> คือเรียบร้อย <laughs> แล้วจ่อไปมันติดเครื่องมิ้วอ่ะมันเลยมีแง่งอ่ะ
โดดไม่ข้ามไอ้เหี้ย
โอ้ยผมโดดไปหน้าต่างอะแท้งโดดไม่เข้าเลย
ข้ามได้ข้ามได้
ไม่อย่างเซ็ง
ทำไงได้เนาะมันมีเครื่องมิ้ว
ตัวแก้เราก็โดนหัวแตกไปแล้วประสิทธิ์คงเนี่ย หาทัชเชอร์มาได้
เผือกกระลาดวะ
ครับ โอเค
ไอสัตว์แก๊ง1,000ไปเนี่ย เฮ้ยมีคนฮีโร่25,000ตัวหนึ่ง
เอ้ย
report
เอ้ยอ่ะเอ้ยไทเชอร์ช็อตกันเห รอ
To locate a bomb.
หืม ทอดกันนะไฮ
ใช่
โหปืนเราปืนพกมาด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยชั้นล่างชั้นล่างใต้ดิน
เดี๋ยวละ
ไหน
ลุกหมอลุกอลิบายบัณฑิต
แบนโอเคแบนดิต
มีหมอกับลุกแล้วก็อลิบายนะ
อ่าฮะ
แล้วชั้นหนึ่งสไนกูเล่นไงเนี่ย ถามจริง
Be advised your drone has located a bomb.
มีแท็กเจอร์วะเจาะรูใหญ่มาแล้ว
10 seconds to insertion.
มี
5 seconds.
โอเคเจาะรูใหญ่ๆ
ก็ฉัน ก็ฉันนี่แหละแทเชอร์
เจาะไอ้เจาะข้างล่าง เจาะข้างล่าง
Proceed to bomb's location and defuse it.
ถ้ามีใครโดนสปาพิษขาดนะ
ที่ระวังสปาพีคนะ ตรงเนี้ยมันจะมีหน้าต่างข้างหน้าอยู่
ชอบปลาซีโฟออกมา แทชเชอร์
รับทราบครับ
ปลาซ้ำมาเลย
มาซ้ำเลย เอลีฟักกิ้งโฮเฮ้ยโดน มีคนเจ็บ
โอเคพี่หมดหน้าที่ผมแล้วนะเดี๋ยวผมจะ ไป ทางอื่น
ตามสบายเลย มาแล้วมีแก๊สมีแก๊ส
เอากระเป๋าอยู่ใคร
ดูแล้ว
อ้าวปล่อยพี่ผม
กระเป๋าอยู่ใคร
ไอ้หายกระเป๋าอยู่กับมึง ไม่ทิ้งก่อนไปซะด้วย
เอา โอ้หมดจังหวะแล้ว
เกิดพอดีครับผมลืม
Bomb defusion initiated.
ระวังขวาระวังขวา
Protect the defuser.
โอ้ยบังกูหมด
ระวังซ้ายระวังซ้ายทีนี้
ไอ้ให้ย่อไว้ให้ย่อไว้ย่อไว้
ขวา
อย่าโผล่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 มา
Op 4 last stop standing.
แตกไอ้ห่า
โอ้
โอ้โห
4 neutralized.
สวย
Mission successful.
คนซุ่มยิง
แทเชอร์
โคตรถึกเลยดู ไม่มีหมอช่วยยิง ไอ้รู้ก็โดนไป4-5 นัดแล้วนะสไนกูอะ เกาะสี่ไม่ว่าไม่มีฮิว
ผมว่าจะไปล้วงไง แล้วเลยผมเป็นคนถือ defuser
ไม่มีฮิวหมอเลย โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยเกาะกระจกแม่งโคตร work เลย
ประสบเป็นโกงจริง
เออ
พอๆกับมันตี้เลยพี่
ห้องไหนวะเนี่ย
แต่
master bedroom
เหี้ย มันเที่ยวมันตี้ก็คือมันวางแล้วมันยิงโผล่มายิงได้หายเหี้ยตรงนี้แหละ
แต่ถ้าแทงถ้าแทงให้อะมอนตี้มันดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ไม่โดนซีมันอย่างน้อยมันก็ไม่โดนปาระเบิดใส่แตกทีเดียวแตกนะ
ได้ โอ้หายแพ้แล้ว
อ่า
ถ้าเป็นวอนตี้อ่ะมันจะต้องยืนอยู่เฉยๆการให้เพื่อนอย่างเดียวไง
ใช่ครับ
แต่อันนี้เพื่อนสามารถแบบโผล่ยิงโผล่ยิงแล้วเพื่อนก็อีกคนที่วางกล้องให้แล้วก็เตรียมยิงให้ได้นะโอเวอร์ได้ใช่ใช่
วางโลก ยิง ได้ หมดโคตรดีโตแบงค์เวิร์ก
Protect the bombs.
ไปทั้งพา 300 ที่เนี่ย
มันอาจจะโดน C4 แตกแต่แบบ
รอเปิดอยู่เนี่ยจะซื้ออยู่ 25,000
เราซื้อเหมือนกัน มันเคลียร์ไอ้นี่ไวด้วยอ่ะมันเคลียร์หน้าต่างไวอ่ะ กดแจ๊สโดดเข้าได้เลยอ่ะ
Be advised, a bomb location has been compromised. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
พี่เมย์พี่หาไม่รู้ skin ผมเลย
10 seconds.
สวยดิ
โดนยิงหัวง่ายมาก
Down to 5 seconds.
เป็นห้องนี้อะไรเนี่ย
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
ปีกแดงจ้า ไปออกไปโลไหมดูกล้องให้อยู่ ไม่ได้แล้วมาเคลียร์กล้องกันหมดแล้ว ไม่มีสไนก็เงี้ย
อืมปิดอัด
เฮ้ย นี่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  วิ่งแดงวิ่งแดงวิ่งแดง พี่ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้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  วิ่งห้าไม่ได้
แตกแล้วแตกแล้วพี่ยิงแตกไปแล้ว
โอเค ไว้สัตว์
เชอร์
แหมอยากบวกก็หน่อยโทษที หิวไปหน่อย
อุ้ยโอ้โห
Operator standing.
ตรงไหนอ่ะ
อ้าวเลยจะแพ้ ไม่น่าหิวเลยกู
ตรงไหนอ่ะบอกหน่อย
ด้านหน้าเลยครับ
ฝั่งนี้เหรอ
ใช่ใช่ ไอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ไอ้
เนี่ย ประตูใหญ่ประตูใหญ่
นั่นแหละ
Op 4, last operator standing.
แตกแล้วหนึ่ง ตรงนั้นแหละ
สวยก่อน
โอ้โห
Hostiles eliminated.
โหดสัตว์รัสเซีย
มือสองนะ ตุ้ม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 โอ้โหหน้าหงาย
โอ้นิ่งเกิน
น้อง
นิ่งเกิน
กดเมาส์ลงมันก็นิ่งแล้วปืนนะโคตรโกง
อ่ะ
แค่กดเมาส์ลงก็นิ่งแล้วอ่ะ
เอทเวล ไม่เคยลองใช้เลย ใช้แต่ปืน AMG มัน
ปืนนี้ดีกว่าเยอะเลย
เหรอลองดู
กดถ้ากดคลิกซ้ายเร็วๆอะก็ไม่ต่างจากปืนกลเลย แถมสองนัดตายด้วย